ครับ เอาได้ตากัน กูตามว่าเฉยอ่ะเขาก็ตายก็ถูโลถุงยาวเขาดีวะ ใช่เดือดร้อนกูแล้วเฉยอ่ะนัวไปตามมันที่นาโคนมาเรียนนาโคน วัดการรถปั่นเรือ ไปก่อนมันปั่นเรือปื้ม เอาเลยรถปัด600แล้ววินมอเตอร์ไซค์ละ200เอามันก็800ทั้งปี ปั่นบอกกันกูเมามันไม่รู้เองกูจ้างกันเลยน้ำตากูป่ะโบเองกูเลย เรื่องโบยังประจำเลย ดี มันมาชวนกูแล้วกันแล้วผู้กำกับนั่นได้ ฉันใส่มือเส้นนะ กูบอกมันเยอะแต่ว่าขาตัวไม่ได้ลานกูไม่เล่นปีนี้ ถึงมันบอกบือมั่ง อ่ะมันโมโหเลือดขึ้นหน้ามือข้างหนึ่งเท้าเอวข้างหนึ่งเจนากูด่ากูมึงว่าไอ้บ้ามึง ไปเลยไปเลยกูเกลียดมึงไปเลยกูมึงไม่ต้องเล่นกูไม่อยู่ง้อหรอกคนนั้นคนนั้นตามนั้นอะไรมึงไง มันว่ากูด่าเลยว่ากูน่ารักเลยมึงเล่ มันปึ้งกันแต่ว่าผู้กำกับ อะไรเราเล่นเล่นบ้างมึงเล่ดิมึงเล่ดิเล่มาแต่ลังยิงกูเลยจะไปตัวเดียว แกใจดีพวกกับเรา รุนกันเลยรุนกัน แกเขียนบอทหน้าเนี่ยคนอื่นเขาเขียนบอทกันเสียพันแกเขียนให้ฟรีเลยนี่ถ้าไม่มีแกว่าเราก็พอไม่เป็นน้องก็ไม่ได้เล่หรอก อ่ะยันไปยันบ้าไปเห็นที่บรรดาราเกาหลีนะมันนั่งเล่นนั่งลุงอยู่กันนะนี่ เสื้อดำนั่งริมตายนะเกาหลีมาแล้วนั่น ใช่ในมึงลองมึงทำเฉยเลยที่ทำเฉยเลยที่ ก็กูจบนอกูเล่นได้กันแหละ ว่าชี้เขาไทยชอนจีสวยใจ เขาข้างขี่น้ำไทยเชียกเจ้า เลยมันเกาหลีเลยเกาหัวไหมวะ ว่าเกาหลีมันได้อังกฤษลากูแล้วภาษาได้อยู่แล้ว Where you came from เกาหลีแล้ว กูจ้าเกาหลีนี่เป็นเฮาเลยว่า ลองเลยทักทีเลยว่ากันนั้นปะรักไอ้มาลายูแล้ว เดโม bagaimana rumah di mana นี่ก็งง หมดแล้ววิธีสุดท้ายเลยกันได้ตัว เล็กของที่มึงจับอ่ะ ได้ โอ้ วันอยู่ใส่หน่อย โอ้ยคนอีสานคือกันคอยอยู่โดนโอ้ยคนกาฬสินธุ์แม่นแล้วเจ้าก็เจ้า มาให้จังอยู่ตัวเนี่ย โอ้ย พระเจ้ามาทำก่อสร้างก่อเกียรติโอ้ยลูกน้องโกเกียรติที่กูตัวเกาหลี ตายเลยวันนี้ตาย ซึ่ง เอ้ยกลัวเขาดีเลยลูกน้องกูเกี้ยมานั่งเล่นั่งอยู่นี่แหละเรื่องภาษานี่เราต้องจำกันนะ กูบอกไว้ก่อนเลยว่าก่อนตอนเรียนว่าพวกเธอต้องได้ภาษานะถ้าไม่ได้ภาษาเธอจะเสียเปรียบเขา วันก่อนเพื่อนกูเตี้ยคนดีอีกแล้ว เฮ้ยไปนั่งสวนสัตว์ ตึงนั่งอยู่แก่ตรงก็ข้างลิง พอนั่งไงตรงข้างลิงลิงนั้นยืนเยี่ยวอยู่ จึงฝรั่งมาลิงนะภาษารั่งก็ว่ามังกี้ รังนูเชมาเลยมังกี้มังกี้เปรตนี้ไม่รู้เรื่องไปตัวไม่ใช่ไม่ใช่มันเยี่ยวมันเยี่ยวอ่ะ แต่ก็ว่ามังกี้ไปว่าลิงตกมันเลยกันนะลิงเยี่ยวอยู่ นี่แหละว่าเตี้ยคนไม่รู้ภาษาเนี่ย จึงมังไงไอ้เปียกเป็นไรมั่งอ่ะไม่เป็นไรเลยกูจบป.2 นับ1 ถึง 10ครัวมึงโตขึ้นจะทำอะไรกูตอบเลยเป็นกรรมการมวยครับ กรรมการมวยนับ11อย่างที่ไหน รู้เรียกว่าแล้วเลยแต่ว่ากูไม่เป็นไรกูร้องเพลงเวียดนาม ได้โรงเรียนนักร้องดิ เพลงไรเลยแต่นักร้องนี่มันไม่ให้ใจ นักร้องได้ไม่ให้ใจไอ้ที่มันร้องยาวๆยืดติดๆกันนั่น โอ้อะไรไอ้เจมเนี่ย เอารักทอนนะตอนฮุกนะ เดี๋ยวกูอะไรหน่อยโลแลแล้วพอเล่นตัวนี้มันไปกินไก่แต่ในลาไปตัวมันกินสั้นมันเลี้ยวล้มลอลิ้นแปลมแปลมแล้วลงคลองไปดอกไม่โพดไม่ไผ่ อาไม้ไก่หาพบ ป่าปลีกป่าไร มากลัวมาแต่งไหมกู เดี๋ยวไรล่ะ ไอ้มันตายตั้งเดืองกันนะ นี่เราไม่เป็นไรเป็นไรเป็นตั้งเดืองเพื่อเอาตัวรอดเพื่อความโตเพื่อวิชา กลายเป็นตักทิ้งนะ แต่งแต่ ถึงเป็นเพื่อเรา วันนี้แต่มันไม่ค่อยเรียนนะจริงแกจับกลุ่มกันเต็มพอไม่ไปโรงเรียนมันไม่รู้ไปไหนมันจับกลุ่ม มันจับกลุ่มมันได้เราจะรักกันแล้วมันปิดไม่ไกลไม่ออก จริง แล้วเก๊กามือทุกรุ่น รุ่นจะเต้นพิงลุกดิ้งเก๊กบริกซอนมันอย่างเก๊ได้เลย มันไม่หมดแบบเรามาจากโก้ง จริงกับบ้านกูอย่างกันแต่กูเสียดายเวลามันเก๊กับแฟนตัวใส่กูเสียดายบ่ มึงกินได้กูจีกุนตามมาตั้งยาวมันต้องคนนั่งอยู่คืบ กลางหลังถูกกาวได้สองศพ ซอยจริงมันเย็นมันมั่งแล้วมันนั่งสองคนมันนั่งเรียนเย็นใจกลางเตียงพิงพิงอ่ะไม่สู้เลยกลางเตียงพิงพิง กูดีมันสู้กัน8 คน คนสุดท้ายนะมาเร่งซื้อมาบ้านเล็กเทอยู่นะ แสดงว่าพวกนี้มันไม่รักชาติจริงอะสุบุรีหมดหนึ่งหลายคน
ใส่มึงตาวะ
ก็บอกกันเลยว่าอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลมันสูบไม่หมดแล้วมันไม่รักเลย มันคนละม้วนม้วนนู้ม้วนก้นม้วนนี้ม้วนยาสูบมันนี่อยู่ได้ไม่นานเลยก็ว่าเบื่อเดือดดกลิ้วมั้งไปว่าไปว่า ไปว่ากันลาวไปน้อง ไปแล้วไปแล้ว
น้องแพนเค้ก ลูกไม้นะ น้องแพนเค้ก
ใจว่าง
น้องน่ารักอ่ะ
จริงไหมอ่ะ
เละทีมันงัวเลย นี่ทำศัลยกรรมมาแล้วอ่ะ นี่น้องมันคิดไม่ไปตัดหน้าซะด้วยนี่ ไปเอาไปทำปุ๋ย
สายแล้ววันก้อนนะ เราไปทำศัลยกรรมเสียหันนี่มา เพื่อนแนะนำ ถึงที่นี่พอตอนเดินมา ตกใจ มันง่วง
ไอ้เจ้า
ถึงหมอบอกว่าตัวได้ค่ะ ยิบปันพิษ ก็ปันคนแก่มา
ถึงกับ อ๋อเหรอ
นี่แหละช่วยวันนี้เลยนั้น
ถึงกะ
ก็ทีนี้นั่นเลย พอเราละมาบ้างแล้วเขาก็ทัก
แหละ แหละแหละมันเหลือ
มันไอ้คน
ไม่ไอ้งัว เอ้ยจัด ไอ้งัวมันบ่
ใจบ้างแต่ชนนั่น
ไม่ไอ้อะงัว เอ้ยไม่ไอ้งัวทำไรมีกลัวบ้ากับไม่ไอ้งัวก็คอยกลัวบ้ามั้ง อะไรอีแหลมดกูตุเรศกูก็ไม่เป็นงัวก็ตุเรศ ไปอย่าเลย เลย
นั่นเล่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  โยโย่ ฉันจะไม่รู้เรื่องเลยสิ่งหนึ่งไม่ไอ้งัวมั้งเออ นั่นบากุมบากุมเดี๋ยวว่ามึงใส่อยู่ไหนนะ เอ้ย
ยืดเลยนะ
อะไรแล้ว
ตอบเลยนะหมานะ นี่แหละ ว่าฉันบ้าผู้ชายว่าฉันอาร์ตส้มปากกันไม้ละ
ปั่นมึงตายไปทั้งสวรรค์ก็ไม่เปิดรับ นรกเลยโยแต่เปิดมึงงั้น
มาพอที่เอามา
ฉัน เกิดมาอาภัพสิ้นดี ชีวิตฉันทำไมเป็นอย่างนี้ มีใครเล่าเข้าใจฉัน คอยปรึกษา หรือในแต่ละวัน ก็มีเพียงเพื่อนเท่านั้น ที่คอยปลอบใจฉัน เอง กลับมาที่บ้านฉันต้องอดทน กับคำที่แม่นั้นบ่น ด่าฉันในแต่ละวัน ฉันต้องทนทุกข์ ความเศร้านั้นไปทุกวัน ทำไมไม่ดูอายฉัน นั้นได้เป็นคน ดี เปลี่ยนจากคำด่าดูอาได้ไหม จะได้เป็นกำลังใจ ให้ฉันได้เป็นคนดี ให้เปลี่ยนจิตใจ ชั่วร้ายในตัวฉันที ฉันอยากจะเป็นคนดี อย่างที่แม่ตั้งใจ
ยาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ โลกของฉัน ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ขออนุญาตเรา ขอให้ลูกของฉัน ได้ปลอดภัยจาก สิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ขอให้พระองค์ทรงโปรด ให้ลูกของฉัน เดินทางในเตียงต้องนะยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ขอให้ยาอัลลอฮ์ทรงอภัยจากปากของฉัน ที่กล่าวร้ายกับลูกๆของฉันนะยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์
อยากขอบคุณองค์อัลลอฮ์ที่ให้เรานั้นเป็นอิสลาม ให้เรานั้นมีอีมานอยู่ในแนวทางเที่ยงตรง วันนี้ที่ฉันรอคอยวันนี้ที่ฉันน้อมลง หาเวลาที่ฉันซื่ ตรงฉันจะภักดีต่อไป ในวันนี้และวันไหนฉันสัญญาจะไม่ลืมเลือน ในสิ่งที่พระองค์เตือนให้ฉันกระทำความดี ละหมาดและถือศีลอด รุกุลอิสลามเจ้ามี ทำตามสุนนะนบีเพื่อสิ่งที่ดีแก่เรา ดวงใจดวงนี้สัญญาเราจะรักษาความดี อีมานที่เรานั้นมีเราจะเข้มแข็งต่อไป วันใดที่ฉันอ่อนแอจะไม่ยอมแพ้สิ่งใด นับโซจะมาเพียงใดฉันจะก้าวไปด้วยดี ยังชูกอรีให้มาครั้งกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์นั้น ขอบคุณที่พระองค์ท่านให้ใจเรามีอิสลาม วันนี้ฉันพร้อมยืนสู้ วันนี้ฉันพร้อมก้าวตามสุนนะของอันอิสลามฉันจะรักษาอย่างดี ดวงใจดวงนี้สัญญาเราจะรักษาความดี อีมานที่เรามีเราจะเข้มแข็งต่อไป
ในที่สุด คำขอของบิดามารดาที่อัลเลาะห์ทรงประทานให้กับนวรัตน์ตลอดจนลูกๆทั้งสอง ได้ดำเนินวิถีอิสลามอย่างแท้จริง ยูเรตกลับกลายเป็นเด็กที่ดีมีอีหม่าน และส่วนแพนเค้กก็กลับเข้าพิธีนิกะห์ตามหลักศาสนา ดำเนินรูปแบบของศาสนาอิสลามอย่างสมบูรณ์ และสีแพรก็ถูกนำมาเชือดทำกุรบานสำหรับในค่ำคืนนี้ ขออัลเลาะห์ทรงประทานความสุขความเจริญแด่พี่น้องชาวปัญจอและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์